ครับพาไปดูอาหารการกินครับว่ามีอะไรมาขายบ้าง บางร้านก็ยังไม่เสร็จนะครับกำลังเตรียมของอยู่ มันยังหัวค่ำอยู่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะครับใครสนใจก็มาทานได้
เลือกได้เลยค่ะ35 บาทค่ะ เลือกก่อนได้นะคะ
ครับ 25 บาทนะครับร้านนี้
เส้นอะไรคะเลือกก่อนได้เลย
ไปต่อ กันจอกินนะครับสวัสดีครับ สนใจก็มากันได้นะครับ ไปต่อ ไปดูมะม่วงน้ำปลาหวาน ขายเป็นชุดนะครับ กุ้งแน่นเนื้อข้นนะครับพี่น้อง มาดูได้สนใจก็มาที่บูธนี้ได้นะครับ กำลังจัดเตรียมวางข้าวของกันอยู่ขมักเขม้นนะครับ ไปดูร้านต่อไปอันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะครับ ไปต่อ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับขอลงเพจหน่อยนะครับ ใครชอบขนมหวานก็ร้านนี้นะครับ มาต่อกันที่ลูกชิ้น วันนี้เป็นงานวันแรกนะครับวันนี้ ตามนี้เลยนะครับ มาชมงานแจ๊สพัทยาวันแรกยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับพี่น้อง กำลังหอมๆร้อนๆแต่ต้องมาซื้อ อันนี้หนังหมูกรอบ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  หมูกรอบอินดี้นะครับ ครับแวะมาชิมกันได้นะครับชายหาดพัทยา กับราคาไม้ละ20 บาท40 บาทนะครับพี่น้อง แวะมาชิมกันได้ หมึกครับหมึก
อันนี้ไม้หนึ่งของพี่นะคะ
เราไปส่งกันถึงเตาเลย มาดูที่เตาร้อนๆเลยครับพี่น้องแวะมาได้ครับ ย่างกันสดๆเห็นๆครับเอาไปต่อ โอ้ปูสดๆกุ้งสดๆครับพี่น้อง ราคาตามนี้เลยนะครับแวะมาได้มีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลยเดี๋ยวต้องมาจัดซะแล้ว นี่นะครับกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับพี่น้องสดๆหนึ่งกันเห็น ไปต่อ
ค่ะ ส่งพี่นุ่นเหรอเนาะ โอ้ยบอส บอกว่าพี่บอกว่านายกมารับบอกว่าส่งพี่นุ่นชอบเหรอเนาะ
กลับมาฝั่งนี้มั่ง มาส่งอาหาร เป็นยังไงล่ะน่ากินไหมล่ะโอ้โหสดๆ น่ากินอยู่นะ มา ราคาตามนี้เลยครับพี่น้อง ครับเอาไปต่อ มาต่อกันที่ร้านนี้ครับพี่น้อง หมี่พ่นไฟอร่อยอะ อร่อยก็มาดูครับอร่อยนะครับเนี่ยลองชิมดู ครับ ราคาตามนี้เลยนะครับมาดูมาชมมาชิมกันได้นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชานมหมี่พ่นไฟมาจากเทอร์มินอลครับผม
โอ้มาจากโทมินอนด้วย
ครับ
มาจัดกันครับพี่น้องมีเวลาอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็ จัดกันวันนี้เลยแล้วกันไม่ต้องรอพรุ่งนี้แล้ว ครับมาดูนะครับราคานะครับพี่น้อง จะต้องให้แฟนมา ซื้อ ให้แฟนมาซื้อนะครับมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลย
แซลมอนซาซิมิไหมคะ
ครับแซลมอนซาซิมินะครับ มาได้ที่ร้านนี้นะครับ ขออนุญาตลงเพจหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามกันนี้สดๆเลยนะครับพี่น้อง มะม่วงกะปิพริกเกลือครับ เป็นชุดก็มีนะครับมาหาชิม หาทานกันได้มีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะ อันนี้ก็ปั่น หมุนติ้วติ้ว กับเมนูน้ำปั่นนะครับ เป็นขวดไว้ให้แล้ว สนใจก็มากันได้นะครับพี่น้องสนใจก็ตามมา มะม่วงก็มี แม่สายทองข้าวเหนียวมะม่วงครับพี่น้อง ชื่อดังอยู่นะ ก็มาหาทานได้ข้าวเหนียวมะม่วง แม่สายทอง ไปต่อ อันนี้หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะนะครับหมูสะเต๊ะ ครับขออนุญาตลงเพจนะครับ พอไปยังไงล่ะพี่มือมันไม่มีถือ
ทานก่อน
อร่อยไหมเนี่ย
ทานก่อน
อร่อยอยู่นะ
น้องเอ้ย
หวานมัน
น้องแอมค่ะ ขอโทษทีลูกคุณชูเคยทานอันนี้ไหมขอสัก
อร่อยนะครับฝากทิ้งหน่อย
กระตุ้นค่ะ
ไปก่อนพี่
จะทานได้
ยังไม่จบ
ได้
ไปแล้วครับขอบคุณครับ ครับ มาเที่ยวกันได้นะครับมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้งานฟรีนะครับแจ๊สดนตรีแจ๊สระดับโลก สายขนมครับ แม่ค้าน่ารักเชิญชวนลูกค้าอย่างดีนะครับมีน้องๆมาให้บริการ มาที่นี่เลย มาวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งยังทันนะครับพี่น้องมาได้ ต่อกันที่ทันกะไดฟุกุ สายขนมหวาน มาใครสุขภาพไม่ดี ที่ร้านนี้ ขนมหวานอร่อยๆ มาทานกันได้ ครับ อาหารทะเลหมึกย่างตามราคานี้เลยครับ วันนี้มาไม่ทันก็มาพรุ่งนี้ก็ได้มี2 วันนะครับ ฟรีตลอดงานครับพี่น้องมาเที่ยวกันได้พัทยากลางชายหาด สวัสดีครับ ขออนุญาตลงเพจหน่อยนะครับ โรตี ราคาตามนี้เลยครับพี่น้อง อย่าลืมนะวันนี้มาไม่ทันก็มาพรุ่งนี้ พัทยากลางครับงานแจ๊สระดับโลก เป็นงานฟรีนะครับเข้าฟรี เป็นยังไงล่ะ น่ากินไหมล่ะพี่น้องโอ้โห น้ำลายสอกันเลยสิท่าจี๊ดจ๊าดสะใจมา มีเวลา2 วันวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ก็ยังทัน พัทยากลางครับงานดนตรีแจ๊สระดับโลกฟรีครับฟรี
เผือกลาวาค่ะ
เผือกลาวานะครับ
อันนี้เป็นขนมจีบผัดพริกเกลือค่ะอันนี้อร่อยมาก
โอ้อร่อยมากมาชิมกันนะครับพี่น้อง
ค่ะ
มากันได้ครับ2 วัน2 วันพัทยากลาง
ค่ะ2 วันค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องน่ารักนะครับต้อนรับดีด้วย ขนมจีบ
ไม่รู้จะไปไหน